สวัสดีแฟนๆชาว Absolute used car นะครับผมวันนี้นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับ ทางช่องของ Absolute used car และช่องของ Kawklong แชแนลนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนะครับ มาเส้นทางอำเภอเทิงนะครับ วันนี้นะครับลูกค้าอยากออกรถนะฮะเราก็บริการส่งถึงที่เลยนะครับ วันนี้นะฮะ มาถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ วันนี้บรรยากาศข้างๆนี่ก็จะเป็นสวนลำไยนะฮะสังเกตดูนะฮะ นี่บรรยากาศต่างๆนะฮะวันนี้เรา ไม่ได้มาตัวคนเดียวนะครับวันนี้เราพาไฟแนนซ์ พี่จอร์จนะฮะจากธนาคาร CIMB มาด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณที่ให้ความอนุเคราะห์เดินทางมาด้วยกันนะครับ วันนี้พร้อมกับเอารถมาให้ลูกค้าดูด้วย มาเซ็นสัญญาถึงบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ บรรยากาศการทำสัญญาที่ตำบลป่าตาลอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายครับผมวันนี้นะครับเรามีโอกาสเอารถมาให้ลูกค้าดูและทำสัญญาถึงบ้านนะครับ วันนี้เป็น Mazda bt50pro นะครับ ปี 2019 นะครับ หรือว่าปี 2562 นะครับคันนี้นะเป็นตัวสูง Highlander นะครับ สมรรถนะดีเยี่ยมนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ขับมาจากจังหวัดเชียงใหม่มาที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคันนี้นะครับ นี่สังเกตดูนะฮะสวยนะฮะแล้วก็ได้ตัวสูงนะฮะสุดยอดไปเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะใครกำลังหารถกระบะไว้ใช้งานนะฮะ ทักมาได้เลยนะครับ ผมตัวนี้นะฮะ สวยเลยทีเดียวนะครับ อยากจัดไฟแนนซ์อยากทำสัญญาอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภอไม่สะดวกมานะครับ ทักมาได้นะครับ เราเอามาให้ลูกค้าดูนะครับนี้ลูกค้าก็กำลังดูรถกันอยู่นะครับที่นี่นะครับ บริการถึงบ้านนะครับ ผม นี่อยากออกรถกับ Absolute นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ทางทีมงานของเรานะครับ บริการถึงที่นะครับ ผม อยู่ใกล้ๆวันนี้ลูกค้าอยู่ที่เชียงรายนะครับ นี่ อยากดูจุดไหนนะฮะอยากทดลองขับ อยู่บ้านก็ออกรถได้นะครับ ตอนนี้นะฮะลูกค้าก็อยู่กับพี่จอร์จแล้วนะครับนี่นั่งอยู่ใต้ต้นลำไยนะครับว่าข้างนอกแดดมันอาจจะร้อนนิดนึงวันนี้มาอยู่ใต้ต้นลำไยนะนี่บรรยากาศร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับ
โอ้เพื่อนลาบนะนี่
นี่ ลูกค้าพร้อมทำสัญญาแล้ว เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ <laughs> ครับผมตอนนี้นะผมก็อยู่กับลูกค้าแล้วนะครับ พี่ดนุพลนะครับพี่ดนุพลครับตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านอย่างครับนี่
อู้เมืองเนาะ
เอาเมือง
อันนี้เป็นบ้านหลองคุณ
บ้านลองขุนนะครับเนาะ
ครับ อยู่จังหวัดเชียงราย
ตำบลอย่างครับ
ตำบลป่าตาลอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนี่นะ
นี่นะครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่นดูรถจากในเพจ Absolute used car นะครับ เห็นถูกใจอยากจะออกรถวันนี้ทางทีมงานของเราก็เอามาให้ดูถึงบ้านเลยนะครับ แถมยังไม่พอนะครับ วันนี้นะเรามีพี่จอร์จนะฮะจาก CIMB นะครับ มาเดินทางร่วมกันมานะครับ เพื่อที่จะมาทำสัญญาลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับผม ลูกค้าท่านไหนเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ อยากออกรถนะฮะทักไปได้เลยนะครับ Absolute used car นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เอกสารพร้อมนะครับเนาะ
ทุกอย่างพร้อมครับ โอ้ บริการดีมากดีเยี่ยม
<laughs> สุดยอดนะ
ส่งถึงที่ เรื่อง
แล้วก็ อาชีพของเขานี่เป็นอาชีพเกษตรกรนะครับเนาะ
ครับผมมันจำเป็นต้องใจเนาะรถประเภทนี้มันจำเป็นต้องใจนะครับ
ครับ แม่นครับเปิ้ลจะเป็นต้องใช้รถกระบะเพื่อว่าที่จะเอาไปขนส่งต่างๆนะครับเนาะ
ครับ
เป็นต่างหั่นต่างนี่ต่างพักต่างไม้ต่างต่างๆ เพื่อที่จะเอาไป เข้าสวนเข้าให้เข้านานะครับ วันนี้ลูกค้าอยากจะออกรถนะฮะเราก็พร้อมนะฮะ ที่จะบริการถึงบ้านเลยนะครับผมอาชีพทุกอย่างเกษตรกรรับเหมาก่อสร้างนะครับพนักงานเงินเดือนนะฮะหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในกาดอยากจะออกรถเห็นคลิปนี้แล้ว เข้าไปทักในเพจร้านได้เลยครับ อยากเอารถคันไหน ทางทีมงานจะช่วยดันทุกเคสนะฮะบริการถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเซ็นสัญญากับไฟแนนซ์เพื่อนเลยนะครับเนาะ
โอเคครับผม
ครับผมครับผม
ครับผมครับเยี่ยมครับเยี่ยม
ครับตอนนี้ก็กำลังเซ็นสัญญากันอยู่นะครับ ใต้ต้น ลำไยและอันนี้นะฮะ ป่าลำไยนะครับ นะฮะร่มรื่นเลยทีเดียวนะครับนี่วันนี้บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ อากาศที่นี่อากาศดีครับนี่ บริการถึงที่นะครับ ส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านนะครับ ไม่ต้องเดินทางไปตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่อยู่เชียงรายก็ออกรถได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังถ่ายรูปต่างๆนะครับ จะเป็น บริเวณบ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายที่สวนลำไยนะครับนี่ นะฮะ เพื่อที่แสดงความชัดเจนนะครับ เรามีที่อยู่หลักแหล่ง จริงนะครับ แล้วก็ทำจริงนะครับทำสวนจริงนะครับ แค่นี้ฮะ ก็สามารถออกรถ กับเราได้แล้วนะครับผม นะฮะ อันนี้ก็บรรยากาศนะฮะ ของที่นี่นะครับ การทำสัญญานะครับ เดี๋ยวไปสวนลำไย ฝั่งตรงข้ามบ้านนะครับ นี่ นะฮะ พี่น้องลองดูนะครับ นี่บรรยากาศที่นี่นะฮะเต็มไปด้วยสวนลำไยเลยนะครับ นะฮะ นี่ลำไยกำลังออกดอกนะครับท่านผู้ชมครับนี่ใครไม่เคยเห็นดอกลำไยนะเดี๋ยวพาไปดู นะฮะ นี่ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณสวนลำไยของลูกค้าแล้วนะครับ สังเกตดูนะ ด้านหลังผมนี่เต็มไปด้วยสวนลำไยเลยฮะตอนนี้ ต้นลำไยกำลังออกดอกนะฮะนี่ พี่น้องเกษตรลำไยนะฮะปีนี้ต้องรวยกันแน่ๆครับผม สังเกตดูนะฮะนี่ นะฮะ อาชีพต่างๆนะครับ เกษตรกรรับเหมาก่อสร้างค้าขายนะฮะอยากออกรถกับเรานะครับมาเลยนะครับ Absolute used car นะครับ ทักมาได้เลย inbox มาได้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับจะเป็นที่นาครับ นะฮะอันนี้พี่จอร์จ กำลังไปถ่ายรูปที่นากับลูกค้าอยู่นะครับนี่ผมเดินตามไม่ทันเลยนะเนี่ย นะฮะ นี่บรรยากาศร่มรื่นมากครับผมนี่บ้านเจดีย์ร่องขุนนะฮะ ตรงนู้นก็จะเป็นที่นาของลูกค้านะครับกำลังพาพี่จอร์จไปถ่ายรูปอยู่นะครับ นะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นดอยนะครับ นี่ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นพื้นที่ราบนะครับ เหมาะแก่การปลูกข้าวนะครับ แล้วก็เลี้ยงวัวนะฮะเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับ นี่ก็จะมี บ่อน้ำนะครับไว้สูบ เข้านานะครับ อันนี้เป็นเลี้ยงป่าครับไอ้
อยู่ครับ
เดี๋ยวถ้าวันเอารถมาส่งนี่เอาสูบน้ำเหรอ
นี่ได้จ้ะ ทอดแห่เลยนี่จัดนักได้เลยนี่
ทำคอนเทนต์เนาะยับป่าเนาะ
จัดได้เลยนี่จัดนักได้เลย
นะฮะอันนี้
ให้รุ่นนี่เอาหวานหญ้าให้หัวแต่เดี๋ยวนี้มันแรงเลยบ่ได้สูบน้ำใส่
ปลายังปล่อยไปนี่
ปลานิลมีปลาดุกมีปลา อะไรก็ต้องปลาปีกแดงปลาอีกอะ ส่วนมากจะเป็นปลานิลเพราะมันกินง่าย
ผมเห็นฝั่งปุ้นอ่ะมันแรงนะฝั่งนี้มันเขียวนี่คือมันได้น้ำจากน้ำเนี่ยครับนี่
ตัวนี้นะปังเนาะ
มันมีน้ำไหลครับ มันมีผมเห็นมันมีแม่น้ำอะไรอย่างก็ที่เราจะข้ามสะพานมา
น้ำ อุ้ยมันจะเป็นน้ำโคกจังหาบุนะ
อ๋ออันนี้มีไฟเหรอครับนี่ โอ้ผมก็ว่าอย่างมาจิ๊ดๆ <laughs> อันนี้เป็นรั้วไฟฟ้านะครับสำหรับ กันวัวนะฮะตัวนี้นะฮะนี่ผมก็ว่า <laughs> ฮาเลย อะไรมาจิ๊ดๆ นะฮะอันนี้ก็เป็นรั้วไฟฟ้ากันวัวเข้าออกนะฮะ ตอนนี้เขาก็ปล่อยวัวไปกินหญ้านะฮะบริเวณรอบๆนะครับจะกลับมาอีกทีช่วงเย็นนะครับ
เอาเข้าคอกเอาฟางให้กิน
ก็เสร็จแล้วนะถ่ายรูปกิจการของลูกค้านะครับ ก็ไม่มีติดอะไรนะครับลูกค้านะตัวนี้นะฮะ ที่นี่เมื่อคืนหนาวครับนี่
เจ้าเย็นเลย เจ้าใกล้แจ้งเย็นแล้วก็
ครับ
ดึกๆมาจากห้อนนะ
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำสัญญาลูกค้าที่จังหวัดเชียงรายนะครับตำบลป่าตาลอำเภอขุนตาลนะครับ จังหวัดเชียงรายบริการถึงที่นะครับ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับวันนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะฮะที่เหลือนะครับ ก็รอเจ้าหน้าที่นะฮะโทร confirm นะฮะการซื้อรถนะฮะตรวจสอบหน้างานต่างๆเสร็จก็ผลอนุมัติก็จะตามมานะครับ ออกรถที่นี่ออกรถง่ายนะฮะ ออกรถง่าย อนุมัติไวต้อง Absolute used car นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะเราจะไปทำสัญญาที่จังหวัดไหนอำเภอไหนนะครับ โปรดติดตามกันด้วยนะครับผมนี่อยากออกรถให้ทักมาที่ Absolute used car นะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย